โยเซฟไปหาพี่ๆ ลูกชายคนโตสิบคนของยาโคบมีหน้าที่ดูแลฝูงสัตว์ทั้งหมดของเขา วันหนึ่งพวกเขาพาสัตว์เลี้ยงไปกินหญ้าที่เมืองเชเคม ยาโคบจึงส่งโยเซฟไปตามหาพวกเขา และให้กลับมาส่งข่าว โยเซฟยอมออกไปตามหาพวกพี่ชายที่เชเคม ทั้งๆที่ต้องเดินทางไปไกลมาก เขาเดินตามหาพวกพี่ๆรอบทุ่งนาที่นั่น แต่ก็ไม่พบ มีชายคนหนึ่งบอกเขาว่า อ้อ ลูกชายของยาโคบหรือ พวกเขาไปแล้ว ได้ยินพวกเขาพูดว่าจะไปที่เมืองโดธาน โยเซฟจึงตามไปโดธาน เมื่อพวกผู้ชายพี่ชายมองเห็นเขาแต่ไกลก็พูดว่า ดูสิ ใครมาน่ะ เจ้าคนช่างฝันนั่นเอง กำจัดมันทิ้งเสียให้สิ้นซากซะเลยดีไหม พอมันมาถึงนี่ เราจะฆ่ามันแล้วโยนมันลงไปในบ่อนี้บ่อน้ำ แล้วก็บอกพ่อว่ามันโดนสัตว์ป่ากินแล้ว ทีนี้จะได้เห็นว่าความฝันอันยิ่งใหญ่ที่จะให้เราก้มหัวให้มันจะเป็นไปได้อย่างไรยังไงกัน รูเบนพี่ชายคนโตไม่อยากฆ่าน้องชายคนเล็กของเขา จึงบอกน้องคนอื่นๆว่า เราแค่จับมันทิ้งไว้ในบ่อแห้งๆสักแห่งหนึ่ง มันก็จะตายไปเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมันเลย รูเบนคิดว่าเขาจะแอบมาช่วยโยเซฟขึ้นจากบ่อภายหลัง และก็ส่งเขากลับบ้านโดยปลอดภัย เมื่อโยเซฟมาถึง พวกพี่ชายก็กระชากคอเสื้อคลุมตัวสวยที่ยาโคบให้เขา จับเขาโยนลงไปในบ่อแห้งๆแห่งหนึ่ง แล้วก็นั่งลงกินข้าวกลางวันกันอย่างมีความสุข